บ้านเขาเรียกหีไฟแต่ปัจจุบันเขาเรียกหนมวงที่นี่ที่เดียวนะขายดี พี่สาวเขาขายเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ย่อนกระทะ ก็โบราณเขาเรียกอย่างนั้น
โบราณเขาเรียกแบบนี้
จ้ะ
เราก็ไม่รู้แล้วก็ย่อนกระทะเนี่ย
ไม่ไม่ได้เอาควายมันจะให้ดูรูปร่างให้ดูให้ดูหุ่นเนี่ย
ควายก็มี
โอ้โหมา ก็ฉันจะแจงจะไป
ขนมฮีไฟสมัยโบราณเขาเรียกขนมฮีไฟ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกหนมวง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาเรียกขนมวงโบราณเขาเรียกแบบนั้น จะมีส่วนผสมก็แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็น้ำตาล
กะทิน้ำตาล แล้วก็มานวด นวดนวด เนี่ย
รู้จักเรื่องการคุยกันทางค้า คือมันไม่เก่าอ่ะ
นี่
บ้านอะไรอะไรนี้ เออกิจการการไฟฟ้าเก็บขยะ
อ๋อไปมันจะมีสามแยกและมันไม่ต้องไปไหนมันเป็นสามแยกสามแยกนี่ก็เลี้ยวขวาลงเป็นตะขาบบ้านเขาเลยเข้าเข้าไปข้างใน
ลอยละลอยละ
อยู่ที่ที่รถ
ติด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 
ไปคิด ไปคิดไป
พอสุกแล้วมันก็จะลอยสวย สุกมัน ไข่ไม่มี
มีกล้วยแขกนะฮะมีไข่หงส์ ครับแล้วก็ข้าวเม่าทอด กล้วยหวานฮะอร่อยที่นี่อร่อยขึ้นชื่อเลยฮะของละแวกนี้ครับมาคุณลุงทำสูตรโบราณนะฮะ ครับจะอร่อยมากผมจะเป็นลูกค้าประจำฮะจะมาซื้อตลอดที่พิเศษคือขนมไอ้นี่ขนม
ผีพาย
ผีควายนะฮะ
ตอนนี้เขาเรียกหนมวง
ภาษาชาวบ้านนะ ครับถ้าถ้าเป็นภาษาสุภาพก็อาจจะเป็นขนมที่แบบ
หนมวง
ขนมวงไงฮะแต่ถ้าเรียกเป็นโบราณก็จะดูดูดูดีฮะดูย้อนยุคดีฮะแต่อร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับเนี่ย อืมครับกรอบฮะกรอบ หอมกรอบอร่อยฮะครับรสชาติกลมกล่อมครับ
อร่อย
ครับครับ ตัวแขกครับจะไปเอาไปฝากลูกน้องเลยครับที่ลพบุรีฮะ ลพบุรีผมมาเยี่ยมแม่ที่บ้านผมอยู่นี่
มาไม่ทัน
ไปก่อนครับไปผม
มาประจำแต่เขามา จากโนนก็จะเลยมาซื้อขนม ให้มีไปส่งกันสิเฮ้ย
ลพบุรี มีปก
เอาใส่ถุงเลยไปให้เพม
ได้ถุงนะเอาถุงใส่นี้เลย
นะ อร่อย ขนมผีไฟร้อนๆอร่อยจ้าหวานกรอบ
ร้อนๆกับกรอบ
เร็วไปได้ นม ไก่ไม่เมาอ่ะหนูยังไม่มาจะเก็บบุ้งเลย แป๊บนึง หนึ่งสองอัน
นิ่งนะเนี่ย
พอไหม มีมีท่านนั้นก็
นี่เป็นเรียกปลาวิว
ทำไม มันมี
อันนี้ขนมหีควายครับสมัยก่อนเขาเรียกหีควายกินอร่อยมากๆสมัยเด็กๆก็ กินมาโชค พ่อแม่ทำให้กิน
มาสมัยก่อนใช้น้ำมันปลาทอด
ใช้น้ำมันปลาทอด แป้งไอ้ข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
สมัยก่อนต้องเอาข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ไปตำปนโคคลุกโขลกกัน สนุกดีเหมือนกัน
ไม่ต้องหาใครเลยนะ
มุกไม่มาไง
หมดแล้วนะหมดตรงนี้ด้วย
เอาเอาเอา ไอ้พวง จ่ายตังค์นะไม่ได้ ก่อนจะได้โอ้โห
มันเป็นไงลำบากอย่าง
โอ้โห อายุ
ครับ
นะขนมไข่
ขนม ทิ้งมรดกไว้ให้เลยมั้ง โดน เงาหู
ผมซื้อ ขนมนางวนาเนี่ยตั้งแต่อายุจำไม่ได้เลยตอนนี้เจ็ดสิบแล้วเนี่ยขนมทุกอย่างไข่เหี้ยกล้วยหวานขนมวง ขนมนมสาวทำทุกอย่างถ้าใครสั่ง ไปดิ